และในคลิปนี้นะ จะเป็นคลิปในการจัดเต็มการใช้งาน Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะทุกคน อย่างแรก สาม เครื่องที่ซีมีก็คือ เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Plus และก็ Note ในรุ่นของ S ยี่สิบสอง Ultra ซึ่งจะรีวิวให้ดูหลังจากใช้งานมาแล้วตอบคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาในคลิปพรีวิวซีลองมาหมดแล้ว ตัวนี้เป็นมือถือที่หลายๆคนพูดถึงจริงๆ เพราะคำถามเยอะมาก คำถามแรกของทุกคนคือ มันต่างกันยังไงคะ มันเหมือนกันยังไงล่ะคะสำหรับ C ค่ะ หนึ่ง ขนาด ไซส์ก็ต่างกันแล้ว สอง กล้องค่ะ กล้องแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน สาม แบตเตอรี่ก็ต่าง สี่ การใช้งานก็แตกต่างกัน ห้า เหมือนคือความแรงเหมือนกัน และ หก จุดขายก็เป็นจุดขายเดียวกันค่ะ ขอหยิบประเด็นความแรงมาพูดก่อนเลย เนื่องจากทั้ง สาม ตัวนี้เป็นชิปเซตตัวเดียวกันคือ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ขนาด สี่ นาโนเมตร เป็นชิปที่ประมวลผลเร็วที่สุดที่ Samsung เคยมีมาละทุกคน นี่เจ้าตัวเล็กๆอย่าง เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้ ดูแล้วมันแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าขนาดน่ารัก หน้าตากระทัดรัดพกพาง่าย ขนาดหน้าจอนี้อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เอฟ เอช ดี Plus ซึ่งเป็นจอแบน <laughs> ซีชอบเพราะว่ามือมันลั่นยากค่ะ จอ Dynamic AMOLED นะคะ สอง เอ็กซ์ ค่า refresh rate นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ข้อดีสำหรับซีก็คือ เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้เล่นมือเดียวได้ ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองง่ายเลยค่ะ เห็นไหม ที่สำคัญนะ ถ้าคุณนอนเล่นมือถือเงี้ย ไม่ต้องกลัวตกใส่หน้าเพราะตกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ตกแล้วไม่เจ็บค่ะ ถ้าคนที่ติดมือถือไซส์ใหญ่ๆ แนะนำให้ขยับมาเป็นตัวนี้ เอส ยี่สิบสอง Plus เพราะมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป หน้าจอนั้นเป็น หกจุดหก นิ้วค่ะ นี่ จอ โอ แอล อี ดี นั้นมีหลายแบบนะ ถ้าถามว่าจอ Dynamic AMOLED ของ Samsung เนี่ยมันดียังไง ส่วนตัวสีเลยนะ เขาให้ความสำคัญเรื่องความตรงของสี คือเห็นแบบที่สีตาเราเนี่ยจะมองเห็นได้มากที่สุด ตรงเนี้ยตระกูล เอส ยี่สิบสอง ทำได้ดีเลย คือคุณถ่ายอะไรมามันจะค่อนข้างสมจริงเลยจริงๆค่ะ เหมือนทีวีเขาเลยอะค่ะ เมื่อพูดถึงจออะหนึ่งในปัญหาที่หลายคนเจอบ่อยคืออะไรรู้ไหมออกไปกลางแจ้ง จอมันจะค่อยๆมืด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 ลงไปเรื่อยๆ จนแทบมองไม่เห็นจออยู่แล้วค่ะ แต่ว่า เอส ยี่สิบสอง เนี่ยเขาเคลมมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะว่าจอเขาสว่างเท่าไหร่รู้ป่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit ค่านี้คือสูงมากนะ นี่คือสว่างที่สุดที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจะทำได้แต่มีใน สอง รุ่นนี้เท่านั้นคือ เอส ยี่สิบสอง Plus กับรุ่น Ultra ตัวนี้นะคะ อันนี้ซีตอบว่าซีไปลองมาให้หมดแล้วคือจริง มันสู้แสงมากๆเลย ตอนที่ซีไปใช้กลางแจ้งที่สวนลุมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการเห็นเลยค่ะสรุปแล้วมืดก็ชัด สว่างก็ชัด แจ่ม
ตาเปล่าเห็นชัดมาก
มาก ส่วนตัวเล็กนี้ เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้นะคะ ค่าความสว่างเขาของจออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ยังคงสูงอยู่ ข้อแตกต่างของ เอส ยี่สิบสอง กับ เอส ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้ สอง ตัวนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวเล็กแบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ ตัว Plus ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต่างจาก เอส ยี่สิบสอง ธรรมดา แต่เหมือนกันกับตัว Ultra ก็คือการรองรับ Wi-Fi หก อี เป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ตัวนี้อัปเกรดจาก Wi-Fi หก ทั่วๆไปที่เราเคยใช้กันมา Wi-Fi หก อี ว่าง่ายๆ เดิมมีใช้อยู่แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ หก อี รองรับคลื่นความถี่ หก กิกะเฮิรตซ์ เลยค่ะ ข้อดีคือความหน่วงก็จะต่ำ ความเร็วก็จะสูง รองรับหลายหลายอุปกรณ์ในคราวเดียวกัน แต่เอาจริงๆ ตัวนี้มันก็ทำเผื่อล้ำไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านของเราเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่รองรับ Wi-Fi หก อี ณ ปัจจุบันนี้ที่ซีกำลังพูดอยู่เนี่ยเรายังอยู่กันที่เครื่องของ เอส ยี่สิบสอง แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Plus มาพูดเรื่องดีไซน์ ซึ่งมาพูดตรงกลางๆนิดนึง ดูเน้นแล้วแบบเรียบง่าย พรีเมียม วัสดุที่ใช้ก็ใส่ใจลงไปนิดนึง ก็คือเรื่องของ Gorilla Glass Victus ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยค่ะ ทำให้ตัวนี้มันสามารถป้องกันเวลาเกิดความเสียหายจากการตกจากที่สูง หรือจากการขีดข่วน แต่ซียังใจไม่ถึงถึงขนาดเอาไป drop test นะคะ มาดูเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ สองตัวนี้เนี่ยกล้องเหมือนกันเลยนะคะ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด และระบบโฟกัส Dual Pixel ค่ะ กล้องเนี่ยเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ส่วน telephoto นะ ก็จะอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ซูม optical ได้ สาม เท่า แล้วก็มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส รองรับ Space Zoom ได้สูงสุด สามสิบ เท่าค่ะ เท่ากันนะ สองตัวนี้ ทีนี้เรามาดูที่กล้องหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ อยากจะบอกว่ากล้องหน้าอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง หลายคนคงแบบ
ทำไมมาแค่ สิบ ล้านพิกเซลเองอะพี่ซี นี่มัน เอส ยี่สิบสอง เลยนะน้อยไปไหม
ดูรูปก่อนแล้วค่อยพูดกันไหม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกี่เมกะพิกเซลเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวทั้งหมด มันมีเรื่องของเซ็นเซอร์ มีเรื่องของการประมวลผลอื่นๆด้วย ดูตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องดูคุณภาพของเซ็นเซอร์รูรับแสงส่วนประกอบเลนส์ซอฟต์แวร์มันต่างกันค่ะ ถึงจะแค่ สิบ ล้านพิกเซล แต่อาจจะเป็น สิบ ล้านพิกเซลที่คุณชอบก็ได้ นี่ สีคอนแทคเลนส์คือใช่เลยอ่ะ นี่กล้องหน้าหรือกระจก คือมันทั้งกล้องแล้วก็ทั้งจอมันสีมันใช่มากๆเลยเพราะพี่เพิ่งไปทำสีผมมาใหม่คือสีนี้เลยที่จิ้มมาจาก Pinterest มาถึงรุ่นที่หลายคนรอคอยกันบ้างดีกว่านะคะ Note มาในซีรีส์ของ S นี่คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra รุ่นนี้นะยอดจองถล่มทลายมาก สิ่งแรกที่แตกต่างจาก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็คือที่เขามีปากกา S Pen มาให้ในตัวเลย เย้ๆ นี่ยังไงล่ะทันนั้น ดังนั้นนะคะถามซีว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra ดีไหม นี่คือข้อแรกที่ตอบได้เลยว่าก็แก้ pain point คุณอะปากกาในเครื่องไม่ต้องซื้อเคสแยกแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณซัมซุงมาณที่นี้ พอไม่ได้ใช้เคสที่เก็บปากกาได้ก็สบายขึ้นน้ำหนักเบาลงขนาดเล็กลงไม่เกะกะเลยค่ะโน้ตกลับชาติมาเกิด S Pen ตัวนี้ความหน่วง latency ลดจาก เก้า millisecond เหลือแค่ สองจุดแปด millisecond ตอนแรกคิดในใจว่า <laughs> เร็วไปไหมคะ เดี๋ยวมันลั่นนะ พอเอามาใช้จริงๆ ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นค่ะ ความหน่วงเป็นอะไรที่เห็นไม่ได้ด้วยตาค่ะ แต่ค่อนข้างสัมผัสได้ด้วยใจ บ้า สัมผัสได้ด้วยการใช้งาน การเขียนการตอบสนองเวลาวาดรูปรวมไปถึงแค่เล่นแอปแค่นี้นะ คุณดูนะ ตอบสนองมาก ตอบสนองสุดๆ ข้อดีของปากกา S Pen คือสามารถเขียนตรงไหนก็ได้ซีเชื่อนะว่ามีคนแบบซีคือชอบจดด้วยลายมือมากไปเลยไม่รู้ ไม่ได้อ่านด้วยลายมือเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมันมันไม่ได้คุยกับสมองอะปกติแล้วเวลาเราใช้งานโทรศัพท์มือถือ ถ้าเราถือปากกาอยู่มือหนึ่งอะมันก็จะพิมพ์ยากนิดนึงนะ ตัวเนี้ยเขียนได้หมดทุกที่ คือคุณกำลังเขียนเขียนอยู่แล้วคุณจะกด search ก็เขียนลงไปในช่อง search ได้เลยค่ะ ทั้ง Facebook Status หรือ ไลน์ ทำได้หมดเลยที่ว่าเขียนเนี่ยไม่ได้ส่งไปเป็นลายมือนะ เขียนปุ๊บเขาก็แปลงเป็น text ปั๊บเลย จะได้ไม่ต้องปล่อยมือจากปากกาค่ะ ซีลองการเขียนแล้วนี่ให้เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ซีชอบมากเลยจริงๆอะทำได้ดีเลยค่ะ ค่อนข้างแม่น เขียนสีไหนก็ไปสีนั้นเลยอ้อเป๊ะเป๊ะเออหรือว่าเพราะว่าลายมือซีสวยนะ สงสัยเป็นเพราะลายมือซีสวย สิ่งที่สะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือในยุคนี้เรื่องของการแปลข้อความหรือว่าการเขียนเซ็นเอกสารออนไลน์เนี่ยมันต้องทำอยู่เกือบทุกๆวันเลยเนาะเรื่องของการแปลตัว S Pen ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันจะแปลนี่มันแปลได้เป็น paragraph เลยก็ได้นะลายเซ็นส่วนใหญ่เวลาที่ใครส่งเอกสารมาให้เราทางไลน์กดปุ๊บเราก็จะสามารถเปิดปั๊บแล้วก็เซ็นเป็น พี ดี เอฟ ส่งกลับไปได้เลยค่ะปากกามันหัวเล็กดีเขียนง่ายค่ะอันนี้ก็อาจจะประมาณ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย ในความเห็นส่วนตัวของซีนะ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมันคือโน้ตที่กลับมาเกิดใหม่ ซึ่งมันเป็นมือถือรุ่นที่มันมีเอกลักษณ์สุดๆ รู้สึกดีที่เขาทำโทรศัพท์มือถือมาแบบไม่กักสเปคทำมาแบบเข้าใจกลุ่มสาวกที่จะต้องการใช้งานจริงๆด้วยในรุ่น เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนี้ค่ะ ดีใจจังที่มันกลับมาใหม่ มาดูสเปคตัวหน้าจอกันบ้างสำหรับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ซึ่งจอใหญ่สุดเลยคือ หกจุดแปด นิ้วค่ะ เป็น Quad เอช ดี Plus ซึ่งเป็นจอโค้งแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Adaptive Display คือมันรองรับ หนึ่ง เฮิร์ตซ์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ดูหนังฟังเพลงก็จะจุใจมาก หลายคนอาจจะแบบเออเคยได้ยินนะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อ่ะ มันดี มันไว แต่ หนึ่ง เฮิร์ตซ์ มันดียังไงเหรอ คิดแบบนี้เวลาที่เรา standby ไม่ได้ใช้งานจอจะกลับไปอยู่ที่ หนึ่ง เฮิร์ตซ์ จะได้ไม่กินแบตก็ประหยัดแบตค่ะ เห็นนี่ไหมดีไซน์จะต่างจาก สอง รุ่นนี้เลยนะคะ คือ สอง รุ่นนี้เนี่ยด้านหลังตัวกล้องมันจะมีกรอบแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นโมดูลกล้องเลย ไม่ได้นูนมาก คือมันก็จะดูมินิมอลมากกว่าสีมันก็ดูสวยดีนะ เรื่องของกล้องคุณภาพของกล้องตัวนี้คือแน่นอนว่ามันต้องเทพกว่า สอง ตัวก่อนหน้านี้แน่นอน กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ระบบโฟกัสก็เป็น Dual Pixel ค่ะ ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ Wide หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ค่ะ กล้องสุดท้ายคือ Telephoto สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ซูม Optical ตัวนี้ได้ สาม เท่า กล้อง Telephoto สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สี่จุดเก้า ซูม Optical สิบ เท่า รองรับ space zoom สูงสุดร้อยเท่าโอ้ยซูมได้กระจายสุดนู่นเลย ส่วนกล้องหน้าค่ะ <laughs> สี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง โอ้โห Samsung เอส ยี่สิบสอง Series ทั้ง สาม ตัวนี้เข้ามาในธีมที่ชื่อว่า Nightography ตามชื่อคือเน้นการถ่ายกลางคืนเป็นหลัก รอบนี้นะ ถือเป็นการยกระดับวงการการถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งของ Samsung เลยค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ซี คือหลายคนนะชอบบอกว่า พี่ซีคะ Night Mode อะค่ะ บางทีไม่ชอบเลยค่ะทำให้กลางคืนมันดูเป็นกลางวันเกินไป ฉันอยากถ่ายกลางคืนโอเคไหมอะไรเงี้ย Samsung รอบนี้ตอบโจทย์pain point นี้ของคุณ มันทำให้กลิ่นอายของกลางคืนเป็นกลางคืนให้ดูคมชัดเป๊ะไม่เพี้ยนแต่รายละเอียดดีอะคุณ เออ มันต้องอย่างนี้แหละ ไม่ต้องหลอกเรา ไม่ต้องทำให้สว่างจนเกินไป เอาเป็นว่าครั้งนี้ทำได้ดีมากในการทำทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังทุกอย่างเลยค่ะ ทุก element ของตัวนี้เป็นการถ่ายรูปที่ตอบโจทย์การถ่ายรูป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะดูดิดูนี่กลางคืนค่ะ เก็บ noise ได้แบบดีมากเลยค่ะ เบลอก็คือสวยมากในโหมดของ Portrait นี่คือแบบซูมได้อีกต่างหากร้อยเท่านะคะ คือแจ่มมากอะน้องปลาน้องเป็ดคือทุกอย่างดี นอกจากนี้กันสั่นก็ลื่นเนียนมากกันสั่นของการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนะ อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนิดหน่อยแต่สิอยากให้ทุกคนไปดูรูปกัน เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนี้นะคะ แบตอึดเชียว ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ จะใช้เลนส์ Super Clear Glass ดังนั้นมันจะลดแสงสะท้อน ลด flare เมื่อเลนส์สะท้อนแสงน้อย แสงมันก็จะส่องผ่านลงไปยังเซ็นเซอร์รับภาพได้มากขึ้นนั่นเองละคุณ พิกเซลตัวนี้ก็เป็นแบบ nine in one ค่ะ เน้นที่พิกเซลเลยนะ รับแสงได้มากขึ้น เวลาถ่ายในที่ที่แสงน้อยก็จะดูคมชัดเลยค่ะ เอาละค่ะ ซีขอตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่หลายคนเข้ามาถามก่อนเลย หนึ่ง พี่ซีคะ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาที เครื่องร้อนจนดับเอง แล้ว เอส ยี่สิบสอง จะเป็นไงคะ อ่ะ ลองให้ละไปดู ข้อสอง ใช้ Android ทีไรถ่าย TikTok ไอ จี Story มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่เลยอะค่ะพี่ซี มันดีขึ้นอย่างที่เคลมหรือเปล่า ถ่าย ไอ จี Story เป็นยังไง ไปดูกันสิ ข้อที่สาม พี่ซีคะใส่ เอส ดี card ได้ไหมคะ
ใส่ไม่ได้นะคะ
ข้อที่สี่ เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง หลายคนบอกว่าร้อน ร้อนแค่ไหน เท่าที่ซีและทีมงานลองให้ก็ร้อนอยู่ค่ะ แต่ Samsung เขามีการพัฒนาระบบระบายความร้อนให้ดีขึ้นในรุ่นนี้ด้วย ข้อที่ห้า มีคนถามเข้ามาว่า กดชัตเตอร์เนี่ยมันยังหน่วงไหม ผมใช้ Note สิบ กดชัตเตอร์แล้วมันหน่วงหน่วงนิดนึง เดี๋ยวลองให้ดู หน่วงค่ะ หน่วงน้อยค่ะ แต่ว่าซีถือว่าโอเคนะ ข้อ หก เทียบกับปากกา iPad ปากกาของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห อ่ะ ไป
ส่วนตัวคิดว่า S Pen นะก็ทำได้ดีในการจดโน้ต เอามาวาดรูปเบื้องต้นคือได้ แต่จอก็อาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับนักวาดมืออาชีพอะเนาะ ดังนั้นเมื่อเทียบกับ iPad ก็ต้องตอบว่าจุดประสงค์ในการใช้งานมันต่างกันไหมคะ ขนาดจอก็ต่างกันสักขนาดนี้แล้ว
ข้อที่ เจ็ด กันน้ำกันฝุ่นไหม เอางี้ดีกว่า ไอ พี หกสิบแปด กันละอองน้ำค่ะ แต่ไม่ใช่กันน้ำนะคะ ข้อที่ แปด ถ่ายรูปกินแบตไหมคะพี่ซี อืม ถ้าถ่ายหรือใช้อะไรเยอะๆ นานๆ เนี่ย มันก็ต้องกินแบตอยู่แล้วละค่ะ แต่การเล่นเกมไม่ค่อยลดลงมากขนาดนั้นนะคะ ดูมันมีชิปเซ็ตในการบริหารจัดการเรื่องเกมได้ค่อนข้างดีค่ะ ในส่วนของสี Galaxy S ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง Plus สอง ตัวนี้ก่อนนะ มีให้เลือก สี่ สี สีขาว Phantom White สีดำ Phantom Black สีเขียว และก็สี Pink Gold ค่ะ Galaxy S ยี่สิบสอง RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก วางขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ส่วนรุ่นที่ RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็จะราคาขึ้นมานิดนึงคือ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาดูที่ตัวที่ สอง Galaxy S ยี่สิบสอง Plus RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วางจำหน่ายในราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน S ยี่สิบสอง Plus ที่เป็น RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วน Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ย มันจะมี สี่ สี มีสีแดงเบอร์กันดี้ สีดำ Phantom Black สีขาว Phantom White แล้วก็สีเขียว รุ่น Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วน RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้าย RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง อันนี้ขายอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอย่าง S ยี่สิบสอง หรือ S ยี่สิบสอง Plus สิว่ามันก็ดีมากๆแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณด้วยบางคนเนี่ยชอบแบบสเปค top top คือมีตังจะซื้อแล้วก็แบบสามารถแบบ afford ได้แล้วชอบอะไรที่แบบเอาไว้ใช้งานจริงที่ต้องบอกว่าคนที่พัฒนามือถือนี่เก่งมากนะ อยากเห็นรุ่นต่อไปต่อไปเรื่อยๆว่าแบบเขายังไปได้สุดกว่านี้อีกเหรอตอนนี้เป็นปีที่ซีรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกล้องก็สุดจอก็สุดชิปก็สุดดูมัน beyond มากแล้วจริงๆในเชิงของสเปคค่ะส่วนตัวซีอยากให้เน้นเรื่องการทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นอีกอย่างเช่น มุ่งการถ่ายวิดีโอ คืออาจจะคาดหวังเยอะด้วยเพราะใช้กล้องตัวจิ๋วๆมาเยอะแล้ว แบบอยากให้มี super steady ในการกันสั่นในการถ่าย โฟร์ เค แล้วอะมันจะตอบโจทย์การใช้งานปัจจุบันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ มือถือเครื่องเดียวแค่นี้ก็ตอบโจทย์สุดๆไปแล้ว เดี๋ยวนี้นะคนไปไหนมาไหนกับมือถือเครื่องเดียวอยู่ค่อนข้างเยอะซีก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเครื่องไหนเหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังนั่งดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ ใครที่เขียนเก่งๆวาดเก่งๆอย่าลืมแชร์มาให้ซีดูบ้างนะ รอดูกันอยู่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสาวกแฟนโน้ตด้วย